เขมาลาตัวเท่าวันนี้
ข่อยไปเบิ่งไกลๆโอ้ย ข่อยว่าแม่นผู้ใดเต่าหา
พญาขึ้นเฮียนเฮามาเมื่อ
ผู้ชายในฝันข่อยตอนนี้แหม่
ใส่ยังบาดกูก็ยังว่าพญาพญาขอพญาเขมาลา
ผู้ชายในฝันว่าสั่น
เบิ่งไปเบิ่งมากับแม่นอีหลีพระองค์เจ้าค่ะเชิญขึ้นเทิงเฮือนเทิงซ่านก่อนก็ได้เจ้าค่ะ
ไม่นึกว่าสิบ่เสื่อนซะแล้ว
ยับไปเท่ายับไป ละ
อ้าวเป็นก็เหรอจ๊ะ
เอาจังซี่ พระองค์เพิ่นมายามฮอดเฮียนฮอดซ่านอีลาไปเอาน้ำเอาทาให้เพิ่นกินเด้อลูกเด้อ
เนาะ ขอทาด้วยน้ำเด้อ
ต้มไก่อีพ่ออีกตัวนึงเนาะ
โอ้
พระองค์เจ้าค่ะ มีธุระอันใดเนาะจังได้มายามฮอดเฮียนฮอดซ่านป่านนี้เนาะพระองค์
มีตลาดเด่นพระอ
ยายเอ้ย
งค์
การที่มามือนี้แล้วมีเรื่องค่าใจ และสงสัยวันมาเห็นลูกสาวของเจ้ายาย
โอ้ย
ยังล่ะเท่า
นางคำพ่อยลูกสาวเฮา
แสดงว่าเพิ่นมางวดก่อนนี่เพิ่นเห็นลูกสาวสิว่าผู้งามตีได้บุเนาะ
แม่น บัดนี้เฮาสิได้ลูกเขย
ตอนนี้ข้าพ่อยอายุเท่าไหร่เนาะยาย
เอ้า
ตา
คำพ่อ้ยมันได้จักปีแล้วลูกละ18 ปี
โอ ย 18 ปีประมาณนี้ละครับ
โอ้พระองค์เจ้าค่ะคำพ่อยได้18ปีดอกเจ้าค่ะ
18 ปีกรุณล่าเขาเดียวกับลูกสาวของเรา
โอ้
พระองค์ก็มีลูกสาวคือกัน
แสดงว่าพระองค์นี่ก็มีลูกสาวคือกันเป็นบ่เจ้าค่ะ
ถูกต้องแล้ว ยาย ตอนนี้คำพ่อยไปทางไหนคือเห็นหน้าเนาะ เอิ้นไม่ข้าพเจ้าเบิ่งแน่แล้วอยากเห็นหน้าแล้ว
โอ้ พระองค์เจ้าค่ะอยู่แถวนี้แหละเจ้าค่ะอยากเห็นหาลูกสาว
ถูกต้องแล้ว
เอิ้นมาแม่เฒ่า ปัดนี่ล่ะปัดเราสิได้ลูกเคยไป
อันคิดตั้งแต่แนวเดียวอันคำพ่อยเอ้ยลูกหลา ขึ้นมาพี่จากบาทเนี่ยมาลูกมาเบิ่งผู้ใดมาเฮียนมาซ่าเนาะพี่ลูก
มาลูกมามามาลูกเอ้ย
มามามาลูกมาลูกมา
ลูกสาวมาแล้วเฒ่า
มาแล้วเจ้าค่ะพระองค์
พ่อจ๋าแม่จ๋า
เนาะคำพ่อยบาด
เอิญคำพ้อยกับน้องๆมาแมนมีเรื่องเอียงเนาะจ้าแม่
คำพ่อยลูกหลาคือจังสีดอกลูก พระองค์เขมราชนะเพิ่นมาเยี่ยมยามถามข่าวหอดเฮือนหอดซ่านอีลานะกับน้องๆมาแล้วกะถวายบังคมเพิ่นติละล
ไปบังคมเพิ่นลูกถูวายบังคมเพิ่นลูก
ก
ถวายบังคมเพคะพระองค์
ลูกสาว
ความสุขจงมีแก่เจ้าเถิดคำพ่อยเอ้ย ปาดใหญ่เปลี่ยนสาวแล้ว ผู้งามตัวน้อยยาย
พระองค์เจ้าค่ะงามได้แม่ดอกเจ้าค่ะ
อ้าว นั่น ทำมาลงวงนี่นี่ มันกุดตาเสียเหลือเกิน ยาย นี่ ยายได้มาแต่ใสเนี่ยทำมาลงวงนี่
อย่างธรรมลงเถา
อันเดี๋ยวก่อนพระองค์เจ้าค่ะ ทำมาลงอีหยังเจ้าค่ะ
แหวนวงนี่นี่ ยายได้มาแต่ใส
โอ้โอ้โอ้ยกษัตริย์เพิ่นว่าธรรมลงแหวนนี่นะ
ทำมาลงนี่คือแหวนตีเท่า
แม่นเถา บอกเพิ่นไปเถาไอ้
พระองค์เจ้าค่ะ แหวนวงนี้ก็แม่นของยายตั้งแต่เป็นสาวสำน้อยพุ่นดอกเจ้าค่ะ เอามาให้ลูกสาวใส่มันบ่มีค่าราคาอีหยังดอก
แม่นละพระองค์
แหวนยายตัวเจ้าค่ะพระองค์
แม่นละพระองค์
แม่นแล้วเพคะ
พวกเจ้าบ่ต้องมาโกหกเรา ทำมาลงวงนี้แล้วจำได้ แถมลูกสาวของเจ้ากรุณลาเขาเดียวกับลูกสาวของเรา สองตายายอย่าอ่ำอึงจงบอกมาตามตรง เราสิมีรางวัลตอบแทนสองเจ้าดอก พวกเจ้าอยากได้อย่างเราก็สิหามาให้ ขออย่างเดียวว่าเว่าความจริงมา แต่มีข้อแม้ว่า พวกเจ้าบ่ว่าความจริง ต้องมีโทษ ถึงประหารเข้าใจบ้าง
โอ้ยเท้าโอ้
อย่าจะวางท่านต่อพระองค์
ย
ใจเย็นๆเพคะ
เป็นแหวนของ
เมาเมเท้า
ม่อมฉัน คือเขาเป็นแหวนของ
โอ้ย
บอกฮะ
ฉัน
คำพ่อยคือไผกันฮะ
พระองค์เจ้าค่ะ ยายก็ยังบอกไปแล้วเด้ว่า แหวนวงนั้นน่ะ เป็นแหวนของยายแล้วก็คำพลอยน่ะ
แม่นละพระเจ้าค่ะพระองค์
เป็นลูกสาวของยายจังได้ละพระอ
เราบ่เสื้อพวกเจ้าทหาร
งค์ โอ้
มาจับตัวสองตายายไว้
โอ้ย
เฮ็ดแล้วความจริงให้ได้มื้อนี่
โอ้ยพระอ
จับกัน
งค์โอ้ย
ใจเย็นๆก่อนนะเพคะ
โอ้
พระองค์เจ้าค่ะ
สิบอกได้ไหม
พระองค์
บอกเป็นมนุษย์เท่า
หม่อมฉันยอมแล้วหม่อมฉันขอบอกความจริงเพคะพระองค์
ยอมแล้วก็บอกมา
คือว่า
ความจริงอหย่างกันแม่
คำพลอยน่ะ เป็นลูกเลี้ยงยายไปพ่ออยู่ป่าดง
คำพ่อยคือลูกเลี้ยง
ทำมาลงอยู่นิ้วกระสวมใส่มาน้ำตาลูตนคำพลอยแม่บ่มีอยู่กลางดาว พระองค์เจ้าค่ะ คำพลอยที่เป็นลูกนะยายเก็บมาเลี้ยง โดยที่บ่รู้ว่านางเป็นลูกผู้ใด พระองค์เจ้าค่ะ ถ้าพระองค์มั่นใจแล้วว่า คำพลอยคือลูกสาวของพระองค์ ยายกับตานะก็สิคืนลูกสาวให้แก่พระองค์ดอกเจ้าคือ
เอา
โอ้ยเต่า
แม่จ๋า
ก็จะขึ้นในพันไงนะจะเท่า
ที่แม่บอกอหย่างออกมานี่แม่ มันบ่มีความจริงแม่นบ่แม่ ที่แม่บอกเพื่อนไปแบบนั้นนะ
ลูกเหลอ
แม่หวังรางวัลตอบแทนจากเพื่อนเป็นบ่แม่มันบ่แม่นความจริงดอกแม่
คำพลอย คำพลอยลูก
คำพลอยฟังแม่ดีๆนะลูก คำพลอยเป็นลูกเลี้ยง ที่ตากับยายไปเก็บได้อยู่กลางดงกลางป่า เอามาเลี้ยงโดยบ่รู้ว่านางเป็นลูกผู้ใด
เขาไม่บอกซื้อดอกแม่
ลูกเหลอมันเป็นความจริงทุกสิ่งทุกอย่างลูก โอ้ยเถอะ
พ่อลูก
คิดว่าฝันเลยเท่า
เป็นบุญตาได้มา พอ
โอ้ยบ่มีคำสิเว้าเลยเถอะ
ลูกสาวพ่ออย่าเสียใจ เจ้าหายไป แต่ยังเล็ก พอสืบหา หลายปีแล้ว
หน่อยความฝันเจ้า
ผู้แต่ช้อนนี้แก้วตายไป พออกอัง เน่าในวังปราสาทกวงบ่ลืมใด ไฟทบิน
เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็หาเนาะเฒ่าเนาะ
บุญลูกหลายยังบ่สิ้น
10 กว่าปีเท่าเลยเลี้ยง
ตายายเมตตาจิต ค่อยเลี้ยงดูชีวิต พระธิดาองค์น้อย เข็มมาลาดน้ำตาย้อย
สิเฮ็ดจังไดล่ะเฒ่า
เอ้ยข่อยเหมือนคำสิว่า ข่อยเมีย
กอดลูกสาวแก่นโจ โล ขอรับขวัญลูกสาวพ่อ เข้าในเมืองน้อยใหญ่กวง อย่ามองเศร้า เงามโน เอ้ย ลูกพ่อเอ้ย คำพลอย พ่อตามหาเจ้า18 ปี พ่อบ่คิดบ่ฝันเลย ว่าสิได้พบเจ้าในมือนี้ คำพลอยพ่อคิดฮอดเจ้าหลายๆคำพลอย พ่อหักเจ้าลูก
หัวใจกวยหัวใจกู สำรวมจิตคิดพอ
อย่าให้เลยเถอะลูกหลา
แนวกาเป็นหงค้างปากบอกบอกบ่ได้ น้ำตาหย่อยยาวลง
เจ้าคือลูกของพ่อลูกคำพลอย
บอกมาน้อ รับน้อง ก้มกราบพระบิดา วาสนา ได้มาพบ พ่อพระองค์ผู้ทรง เก่า
ก็ดีใจที่ได้พบเจ้าลูก
ตาจ๋า ยายจ๋า
คำพอย ลูก
กราบลงเพียงปลายเท้า
18 ปีลูกเอ้ย ที่เลี้ยงมา
สองตายาย ผู้เพียงพามือ
หากสำลูกพุ่นละลูก
หัวประทำชุบเลี้ยงคำพ้อยลาจนใหญ่มา
ขอโทษนะลูกหลานที่บ่บอกความจริง ด้วยหัวใจกะนิ่งหนาว อย่าลูกมีปุ่มดวง
ยายจ๋า
วันโลกคอยมาถึงแล้วบ่มีแนวสิห้ามอยู่ บุญนำสู่ได้พบ พระองค์เจ้าพ่อเกียง ตากับยายบ่ทิมเจ้าหากคือเก่าบ่แปรเพิ่น ไปน้ำกันอยู่ในเมืองกราบขอบคุณพระองค์ท่าน โอ้ยเธอ
เขา จะอยู่จังใด
พระองค์เจ้าค่ะ
ว่าจังไดยาย
เลี้ยงใหญ่แล้วก็สิมาเอานี้จาก ตากับยายสิอยู่จังใดล่ะพระองค์
ตายายเอ้ย
เจ้าค่ะพระองค์
ตากับยายบุญมีบุญคุณหล่นใจบุญแสนประเสริฐ ซอยชีวิตคนอื่นไหวหลายครั้งแต่ผ่านมา ข้าพเจ้า ศิลปตากับยายนี่เข้าไปอยู่ในเวียงในวังน้ำ
ฮะ ว่าไงก็พระองค์
อีหลีบอกพระองค์
ข้าพเจ้านี่ศิลปตากับยายนี่เข้าไปอยู่ในเวียงในวังน้ำ พร้อมจะแต่งตั้งให้เป็นใหญ่เป็นโต ส่วนคำพ้อยนี่ คือพระธิดาไพมณีตามซื่อเดิมด่าเข้าจำมาเด้อลูกเด้อ
โอ้ยเฮากระเสียลูกคือเก่าเท่านี้
เพคะเสด็จพ่อ
ตายายเอ้ย
เจ้าค่ะพระองค์
ถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางในมือนี่เลย
พระองค์เจ้าค่ะ
ไป
แต่ว่าให้ลูกๆในเขาไปน้ำกันได้บ่น้อพระองค์
อ้าวมีเท่าไรขนกันไปเลยยาย
โอ้มีอยู่ผู้นึง
แม่ แม่
ผู้ใดกันล่ะนะฮะ
เอา น้ำเบิด
น้ำเบิด เออ
โอ้ยป่านนี้มึงจะค่อยมาเนาะน้ำเอ้ยจนเปิ้นสิเมียเฮียนเมียซ่านเปิ้นแล้ว
เอา มูเจ้าให้เฮ็ดหยังผู้ใดเป็นหยัง
เอา น้ำ
บ่แม่เฒ่า
เพิ่นสิพาเฮาเขาเมืองเขาวังสนี่น้ำ
ไปอยู่ในวัง
เออ
ไปวัดเนี่ย
แมนมึงสิไปน้ำบ่
อีหลีติ
อีหลีตัวน้ำเพราะสิบ่ทุกข์ว่ายากแล้วน้ำเอ้ย
เชิญเสด็จเถอะพระองค์
มันไปแต่งของ
ออกเดินทางในมือนี่เลย
เดี๋ยวเพคะ อันม่อมฉันขอเอาลูกไปน้ำในเพคะ
เฮ้ยล่ะลูกเจ้า
บักบูบูเพคะ บูบู
เดี๋ยวนะบูบูมาดิ
บูบู
มัน
เอาบูบูไปวางน้ำเพคะ
มันเลี้ยงมาแตะโดนแล้ว
โอ้ย มันหมาตัวนั้นน่ะ
หมาบูบูลูกกระเทยเอากันซุมือนี่แกมีแต่ได้ลูกเป็นหมาละเพคะ
ไป ออกเดินทางเลย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
พี่น้องเอ๋ยบัดนี้หันมาจากไฟกับเมืองไต่หมาดนครศรีเขมิกาเทวีล่อข่าวดีอยู่เมืองกัวคิดว่าดวงกษัตริย์สวยถึงข้าวสวยต้องตายแน่ไต่ทนต้องหมอดเมียนเสียสินอยู่ป่าไผ่ฉากนี้เก่ามาที เมืองไต่หมาดอีกฉากหนึ่งพี่น้อง
วาดความฝันเอาไว้ดวงฤทัยซอยเสือน แผนการของลาบเลื่อนไปตามเป้าดังประสงค์ พระองค์คงหมดเงียนเสียอาชยงสมโนหมายปอง ห้องอยากหัวกับปานั้น ขันเป็นผัวตายแล้วเคมิกาต้องเป็นใหญ่ ได้ชยโยเป็นเอกอ้าง กษัตริย์สางนางเทเลง นี่นะ แค่มิกาจังมีความสุขเสลือเกิน สะใจ สะใจที่สุดเลย
พระมเหสีเจ้าขามาคือส่งหัวห่าวพ่อปันสาวขึ้นไม่แท้ คิดการใดเจ้าค่ะ มีแผนใดเนาะเจ้าค่ะ
หรือเป็นบ้าที่พระองค์
เป็นบ้าหาสิแตกสิยายวึง
อยากอะไรอยู่ซื่อๆกับหัวเติหัวเตินเนาะ
ก็คนมีความสุขมันก็ต้องหัวนั่นตัว
อ๋อคนมีความสุขที่หัว
แม่น
ถ้ามีความทุกข์นี่ให้บ่เพคะ
เอาก็มีความทุกข์ก็ให้นั่นแหละ
โอ้ แต่ว่าขันยุบยุกับทั้งหัวทั้งไห้ใส่กันเนี่ยเพคะ
อันนั้นเขาเอิ้นผีบ้าแล้ว
อ๋อฉันเคยเป็นไหมเจ้าค่ะ
โอ้ย
เสด็จแม่ ถ้าหากเสด็จพ่อบ่ตายละพะยะค่ะ เสด็จแม่ยาสุดีใจล้นประชาชนเขาสิซัง ว่าเมียพญาหลักเล่นสู้
ไว้
คนเขาหูเขาสิก้าวยันเด้เสด็จแม่
เอกภพลูกแม่ จะสักคิดไปถึงกวางไก่ปะนันลูก
แม่นเพคะ
บ่มีทางที่พ่อของเจ้า จะปล่อยให้บักไต่ทดรอดชีวิตกลับมา
แม่นเพคะ
แม่คิดว่า ทางที่ดีน่ะ พวกเขาน่ะ ควรจะจัดงานเตรียมตัวฉลองความสำเร็จกันดีกว่า
เสด็จแม่
เคมิกา
เสด็จพี่
เป็นพากันจ่าเบาปรึกษาหยังกันแน่ พี่ออกไปต่อสู่ขึ้นมาแล้วเป็นว่าตาย ตัวพี่กลับมาแล้ว
เสด็จพี่ เสด็จพี่ว่าเป็นอีหยังเลยเหรอเพคะ
นั่นสิเพคะ
พี่เก่งอยู่แล้ว
โอ้ย
เหนือหัวเก่งไหมคะ
แม่น้อง เสด็จพี่น่ะเป็นคนมีบุญบารมีหลาย
แม่นเพคะ
ก็เลยกลับมาอย่างปลอดภัย แต่เอ๊ะ เสด็จพี่ นี่เสด็จพี่ไพ่พวกนี้กลับขึ้นมาเมืองทำไมเหรอเพคะ
อุ้ย อยู่นี่บ่มีไผ่เด้อมีแต่ไฮโล
หัวปากมึงไปแล้วอีดอน
เคมิกา ที่พี่รอดชีวิตมาได้ข้าวนี่ ก็เพราะกำเนิดเพชร และขุนตีกา ที่ซอยชีวิตพี่ไว้ ในเมื่อเขาซอยชีวิตพี่ไว้ พี่จะเป็นต้องยกโทษให้แก่พวกเขา และนั้นพวกเขาทั้งหมดนี่ กลับขึ้นมาดำรงตำแหน่งเก่า ตามเดิมของเขา
ให้กลับขึ้นมาดำรงตำแหน่งเก่า
แมน หรือเคมิกามีปัญหา
หม่อมฉันประกาศมีปัญหาหรอกเพคะเดพี่
ดีมาก
ตำแหน่งเก่ากับตำแหน่งเก่าเพคะ
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่ แนวคนดีพี่คุ้มเทวดาเพิ่นกระเบิง หันมาถึงบอนมวย ความตายนั่นบ่แลนหาดอก
ของจริงนะเถอะ
รับรองว่าอนงนาถกับกำเนิดเพชรสิบ่มาสร้างความวุ่นวายให้เสด็จพี่ดอกเพคะ
อนงนาถ กำเนิดเพชรลูกพ่อ คุณดีกา พวกอมาตย์ทั้งหลาย เราเดินทางมาเหนื่อยๆเข้าไปพักผ่อนดีกว่า
เชิญพระองค์เสด็จก่อนเลยเพคะ
ไปอนงนาถ
เชิญเด็ดเลยเพคะ
เสด็จพี่ไปพักผ่อนเหรอเพคะ
เด็ดเลยเพคะเด็ดเลย
เด็ดเลยเพคะ
โอ๊ย
เด็ดเลยเพคะ
โอ๊ย ตายแล้ว
กระดูกเกียนทีมาก
แม่น้อง ทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้
ใจ
บักแต่ทวดมันมาตาย บักไปทวดมันยังมาทันได้ตาย
อ้าวเสียงหมาทางไหนมาห้องนี่นี่บ้า
หมาทางไหนมันจะห้องเป็นยะ ฉันก็กรีดกระรองเพราะความสาใจของฉันเลยสิคะ
จัดการมาเลย
มึงห้องหาสิแตกอีหยังอีหามึง ฮะ
คนที่ชนะ มันก็ต้องภูมิใจเป็นธรรมดาสิคะ
ปาด มึงว่ามึงชนะวะติ
ที่สุดค่ะ
ปาดมเหสีเจ้าขา ดูการแต่งตัวของมันสิเพคะ อีห่าแล้วเสียอย่างเดียวหัวแดงเฮ็ดคิกฟิกอยู่ สำรวจมันเพคะจัดมันด้วยเพคะ
โอ๊ย กูสมเพศเวทนาเด้อวะ อีดอน
ไม่หยังอีแดง
มึงหุบปากไปเลยนะ กูเป็นมเหสีเด้อ
อ๋อกูเป็นขี้ขาเด้อ
ขี้ข้านั่นละหุบปากอ่ะ
กูบ่หุบ
เอา
ตอนนี้น่ะพระมเหสียังบ่ฮู้จักเงาหัวจากของบอกค่ะ ทุกมือนี่นะ พระสนมเอกอนุนาถกลับมาแล้วพวกหม่อมฉันก็ต้องเป็นไงสักมือหนึ่งพวกพระมเหสีเองก็ต้องเป็นคนโตกอับหมาหัวเนา
จังใดล่ะ ฮะ กลับมาแล้วจังใด ก็แค่สนมเอก กูพี่
ผมมีสิทธิ์มาเทียบเทียมได้
กูเป็นพระมเหสี มึงเอาอย่างมาเทียบกูฮะอีดอน
จัดการมาเลยเพคะ
ไปกลับมาสำนีมึงกำเริบเสืบสารติอีข้างโคขึ้นบ่ ดูดู ดูมึงแต่งโตเขา กูอยากรู้นัก มึงออกจากเมืองไป มึงไปทำมาหากินอย่างมึงคือแต่งตัวแบบนี้ฮะ
แม่น
แต่งตัวแบบนี้พระมเหสีทรงจะพาโง่มากเกินไปแล้วนะเพคะ แต่งตัวดีหรูหราแบบนี้หม่อมฉันก็ต้องไปทำมาหากินแบบสังคมชั้นสูงเขาทำกันสิเพคะ
ว้ายอีหยังสังคมสันสูงอ่ะ ฮะ
ไอ้กี่แกมเลียด
สับตำตำ คำเบ้าตำตำกูฟังบ่ออกเว้ย แต่กูรู้อย่างเดียว การแต่งตัวแบบนี้ อาชีพของมึง คือกะรี
อีกะลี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 
กะรีก็ว่ามันกะรีธรรมดา กะรีเบิดอายุ อีกะรีว่าพานอ่อยอ อีกะรีเท่า
ม่อมฉันเป็นกะลีก็ยังดีก็พวก ที่ตกงานล่ะเพคะ
อ้าวมึงว่าไผ่ดอน
มึงว่าไผสิตกงานเหรอ
ว่าซุมี่
ว่ากูมันวะ
ละ ว่า
อยู่แถวนี้เพิ่นก็มีคือกันเด้อ
กะสร้างกูไม่ได้ว่าเพิ่นกูว่ามึงเนี่ย
เอามึงจังไหน
มึงกล้าขึ้นกูขึ้นมึงกับกูเลยบอกอีดอนฮะ
อย่ายอมนะพะยะค่ะเสด็จแม่
ต้องขอประทานเป็นอภัยโทษเป็นอย่างสูงเพคะหม่อมฉันลืมโตไปเพคะพระมเหสี ที่พวกหม่อมฉันกลับมาในเทือนี่นะพวกหม่อมฉันว่าจะมาขอฝากเนื้อฝากตัวกับพระองค์เพคะ
มึงสิมาฝากเนื้อฝากตัวกับกู
เพคะ
<laughs> น่าสงสาร น่าสมเพชเวทนาเสียเหลือเกิน อีดอน
เพคะ
ก่อนที่มึงสิเว้าอีหยังออกมา มึงน่ะตักน้ำใส่กะโหลกชงออกดูเงาของเจ้าของเสียบ้าง ว่ามึงน่ะเป็นไผกูนี่เป็นไผ มึงก็เอี้ยนุ่งนาด มันเป็นแค่สัญชาติกา แต่กูคือหง
มึงหูจักหงบ่
หงกับการ่วมกันบ่มีได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ทางไผทางมัน อยู่ไผอยู่มันเข้าใจบ่บ่ต้องเสนอหน้าไม่กูเห็น
พระมเหสีเพคะพวกม่อมฉันเป็นกาพวกม่อมฉันเข้าใจดี แต่ระวังตัวไว้ดีๆนะคะพวกที่เป็นหงส์น่ะสักวันหนึ่งมันบินอยู่บนฟ้าดีๆมันสิตกลงมาข้อหักตายนะเพคะ
พระมเหสีเจ้าค่ะ พระมเหสีเจ้าค่ะ บ่ต้องไปฟังมันเพคะ
แม่น้อง
เตรียมแผนต่อไปเลยเพคะบ่ต้องไปฟังบ่ต้องไปสนใจคำเว้าของมันเพคะ
เลยเขาเสียจังไดดีละแม่น้องต่อไปนะ
พระโอรส
ว่าจะไหนล่ะแม่นุ่ม
เรื่องนี้น่ะพระโอรสน่ะสิยอมแพ้บ่ได้นะเพคะ เพราะฉะนั้นพระโอรสจะต้อง เต็มที่เลยเพคะ
กำเนิดเพชรขึ้นมาแล้ว ปานแก้วแตกลงปักโอ มรดกสมบัติต้องแม่นมันเป็นคนใด ว่ามันกำใช้ไว้ภาเสียที่พาทาง เอกภพพ่ออยากขาอุลาหอนดังไฟ
แม่ก็อยากขายมันตายคือกันลูก
แต่ต้องเก็บเสียงไว้ หาแผนไม้มากำจา ราชสมบัติต้องของผม
ถูกต้อง
อีแม่นมมีแผนบ่
ภาษาพ่อปานีแม่นมมีแผนการใหม่
แผนการจะไหนแม่นุ่ม
แผนการไหมแผนการอีหยังล่ะแม่น้อง
วางยาพิษพญาไตให้ส่งตายแน่นิ่งบ่มีฟืนอีกเทือสอง
วางยาพิษ
วางยาพิษ
เพคะ กลอุบายนี่ต้องให้สมเหตุสมผล มีแยบย่นไหวพิษ หลับลองบ่มีพัง บุงหาสอย่างบ่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกล
บ่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา
คาถาอย่างอีกละบัดนี้
นี่คาถาของจานบึงเนี่ย
จาน
จาน
แท้แม่นบ่นี่
จานแท้เลย
อ้าวว่า
ฟังคาถาของเรา อุอะลาคะโคยชนะหีโอ
ว้าย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่